สวัสดีค่ะทุกคนที่กำลังรับชมรับฟังช่อง Chollada Channel แนวทางหวยรัฐบาลไทยจ้า เจอกันเช่นเคยสำหรับคลิปนี้เป็นงวดใหม่นะคะ งวดวันที่ 16 ตุลาคม แอดสวนแตงเข้ามาแล้ว 3 งวดติด น้าอ้วน คนคอหวย คนไทยบ้าน น้องแป้ง กุยเซาะกาว หกหางลือลั่นสนั่นเมือง อาจารย์ดุยพลัน เลขประมูล หวยลัดนะคะ อีกหลายสำนักหลายอาจารย์นะคะ มารับชมรับฟังได้เลยจ้า ข้อมูลทั้งหมดเป็นเพียงแนวทาง ไม่เล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เรามาเริ่มกันที่แนวทางอาจารย์ดุยพลันนะคะงวดที่ผ่านมาให้ 83 ออก 83 นะคะ ทีนี้เรามาดูงวดใหม่ งวดวันที่ 16 ตุลาคม ให้มา 37 47 39 49 ระวัง 31 นะคะ ต่อด้วยแนวทางแอดนานะคะงวดที่ผ่านมาให้ 83 ออก 83 ทีนี้เรามาดูงวดใหม่ งวดวันที่ 16 ตุลาคมนะคะ แนวทางล่างชุดเต็ม ให้มามี 45 46 47 48 49 35 36 37 38 39 25 26 27 28 29 15 16 17 18 19 05 06 07 08 09 ดับขาดล่าง 1 นะคะ ต่อด้วยแนวทางหวยลัดนะคะ งวดวันที่ 16 ตุลาคม แนวทางหลักร้อยมี 4 0 5 หลัก 10 1 3 4 หลักหน่วย 5 6 8 เด่น 1 4 6 3 ตัว 416 446 016 046 516 546 นะคะ ต่อด้วยแนวทางเฮียออสงวดวันที่ 16 ตุลาคม ให้มา 36 เม็ดเดียว 436 นะคะ ต่อด้วยแนวทางกุยเซาะกาวนะคะ ใบนี้ชุดเต็มงวดวันที่ 16 ตุลาคมนะคะ 3 ตัวมี 473 374 364 643 167 752 977 373 ตัวเน้น 3 ตัวเน้นไปที่ 473 373 ชุด 2 ตัว 73 74 64 43 67 52 77 นะคะ ตามต่อด้วยแนวทางน้องแป้งนะคะ เข้ามาแล้ว 2 งวดติด งวดวันที่ 16 กันยาให้ 35 ออก 35 งวดวันที่ 1 ตุลาให้ 17 ออก 71 ทีนี้เรามาดูงวดใหม่ งวดวันที่ 16 ตุลาคมนะคะ ให้มา 965 975 995 2 ตัว 65 75 95 นะคะ ต่อด้วยแนวทางคนคอหวยนะคะ แนวทางล่าง งวดที่ผ่านมาให้ 83 ออก 83 ทีนี้เรามาดูงวดใหม่ งวดวันที่ 16 ตุลาคมนะคะ แนวทางล่าง ให้มา 67 63 69 43 41 49 93 91 97 99 ตัวเน้นเน้นไปที่ 67 41 93 99 นะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นคนคอหวยนะคะ แนวทางบนเด่น 3 แนวทางล่างเด่น 6 นะคะ ต่อด้วยแนวทางแอดทองนะคะ งวดวันที่ 16 ตุลาคม 3 ตัวให้มา 194 164 623 แนวทางล่าง 51 54 64 75 นะคะ ต่อด้วยแนวทางคนไทยบ้านนะคะ งวดวันที่ 16 ตุลาคมนะคะ 3 ตัวให้มา 473 2 ตัว 73 74 43 57 64 งวดที่ผ่านมาแนวทางคนไทยบ้านหลุดนะคะ ต่อด้วยแนวทางน้าอ้วนนะคะ เข้ามาแล้ว 2 งวดติดนะคะ งวดวันที่ 16 กันยาให้ 35 ออก 35 งวดวันที่ 1 ตุลาให้ 38 ออก 83 นะคะ งวดใหม่ งวดวันที่ 16 ตุลาคม ให้มา 95 94 93 92 06 05 04 03 ตัวเน้น 2 ตัวเน้นไปที่ 95 94 05 04 ชุด 3 ตัว 695 094 604 นะคะ ต่อด้วยแนวทางเลขประมูลนะคะ งวดวันที่ 16 ตุลาคมนะคะ ให้มามี 39 79 75 96 งวดที่ผ่านมาใบนี้หลุดนะคะ ต่อด้วยแนวทาง 6 หางแอดลือลั่นสนั่นเมืองนะคะ งวดที่ผ่านมาให้ 83 ออก 83 ทีนี้เรามาดูงวดใหม่ งวดวันที่ 16 ตุลาคม ให้มามี 24 84 93 27 87 94 นะคะ ต่อด้วยแนวทางแม่ทำเนียนลอตเตอรี่นะคะงวดวันที่ 16 ตุลาคม ให้มามี 89 13 26 59 23 21 68 14 65 64 นะคะ ตามต่อด้วยแนวทางเลขพิเศษงวดวันที่ 16 ตุลาคม 3 ตัว 651 512 2 ตัว 12 15 16 แนวทางล่าง 82 83 84 นะคะ ต่อด้วยแนวทางเสือตกถังพลังเงินดีนะคะงวดวันที่ 16 ตุลาคม ให้มาเด่น 5 กับ 9 ชุด 3 ตัว 295 475 945 953 249 493 948 185 ชุด 2 ตัว 95 93 75 45 53 59 49 85 54 57 48 94 ระวังเบิ้ลหาม 933 544 33 44 55 99 นะคะ แอดมินพามาปิดท้ายด้วยแนวทาง แอดสวนแตง เข้ามาแล้ว 3 งวดติด งวดวันที่ 1 กันยา ให้ 547 ออก 475 ให้ 57 ออก 75 งวดวันที่ 16 กันยา ให้ 90 ออก 90 งวดวันที่ 1 ตุลา ให้ 83 ออก 83 ทีนี้เรามาดูงวดใหม่ งวดวันที่ 16 ตุลาคม 3 ตัวให้มา 714 932 957 2 ตัว 57 58 53 47 41 32 นะคะ พิจารณาดูจ้าทุกคน สถิติเดินดีต่อเนื่องเลยนะคะ ชอบจัดขัดผ่านได้จ้า ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกสำนักทุกอาจารย์นะคะ ที่แบ่งปันแนวทางมาให้คอหวยทุกคนได้ชมกันจ้า ข้อมูลทั้งหมดล้วนแต่เป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เราไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ให้ทุกคนเล่นอย่างมีสติ เลขมีเข้ามีหลุดจ้า ขอบคุณทุกคนที่รับชม ขอให้ทุกคนโชคดี เฮงๆรวยๆไปด้วยกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อไปนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณและสวัสดีจ้า